ดำดง
ตามมาเลยเนี่ย
จะตามมาทำไม
ก็ตามมาเลยเนี่ย
ตามมาทำไม
มาหาแม่หรอก
ใครเป็นแฟน
คนนี้
ข้าไม่ใช่แฟนเจ้า
โอ้ เออ
ใช่
โอ้ไม่ใช่แฟนหรอก
เอ้าตอนไม่ได้แฟนหรือเปล่า โอ้อย่าทำหน้าเศร้าใส่กูเดี๋ยวกูหัวเราะขี้แตก
ดำดงเจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
นี่ไง
ที่มันแหวนของข้าเนี่ย
ก็แหวนของเธอเธอให้เรา
แต่ข้าไม่รู้ว่าข้าให้เจ้าไปได้ยังไง
ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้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 ละล่ะ
สุดโปงลางแล้วรู้แล้วล่ะโปงลาง
ข้าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แหวนพวกนี้ไปอยู่กับเจ้า
ฟัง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 หยุด
ไม่ไม่ไม่ฟังไม่หยุด
ฟังเลยหยุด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 
ข้าไม่รู้จริงๆ
ไปไปไป จากกันครั้งนี้จากกันแค่ตัว หัวใจเราจะไม่จากกัน ก่อนจากก็จะมอบ แหวนให้เจ้า อยากใดที่พี่เห็นหน้าเองที่รังพี่ก็เห็นแหวนวงนี้ข้ารักเจ้ามากๆเองเลย
จำไดล็อกได้ทุกคำพูดครับ
จำได้เลย
จำได้
เรียกมาไปถือแล้วไง เรียกได้
แต่ว่าข้าไม่ได้มอบให้เจ้า
เออหยุดหยุดหยุด
ข้ามอบให้แฟนของข้าคืออินทิรา
แหวนแหวนกันเนี่ย
เจ้าไปนั่งเลย ข้าไม่ได้ลงกับเจ้าเลย เจ้ามาตามหาข้า แต่ข้าไม่ใช่แฟนเจ้า
ตู้
เจ้าจงรักคนที่เขารักเรา
ตู้มึงอะ
ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ใช่เจ้า แต่ดำดง ข้าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ที่แหวนวงนี้มันไปอยู่กับเจ้า ข้าอยากจะรู้ แหวนวงนี้ เจ้าแหวนมาจากไหน หรือว่าแหวนวงนี้มันจะเป็นของปลอม เจ้าอุตส่าห์ตามหาข้ามาถึงนี่ แต่เจ้าคงจะเสียใจ เพราะข้าคงจะรับรักเจ้าไม่ได้ ดำดง เจ้าฟังไว้ให้ดีนะ ผู้หญิงที่ฉันจะรัก มีเพียงคนเดียวเท่านั้น คืออินทิรา ไม่ใช่เจ้า ดำดง บอกท่าน ดำดง เจ้ามาทางไหนเจ้ากลับไปทางนั้น ครับผม ที่นี่ไม่ใช่ ที่ของเจ้า เจ้ากลับไปซะ ข้าไม่มีเวลามาเล่นด้วย เจ้ากลับไป
ใครอยากเห็นหน้าดำ
โอ้โหปีมาแล้ว เจ้าเสียใจไหม เจ้าบอกจะมาตามหาคนรัก แต่ข้าต้องแสดงความเสียใจกับเจ้าด้วย เจ้าคงมาเสียเที่ยวนะ เพราะคนรักของข้า มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คืออินทิรา ไม่ใช่เจ้าดำดง
เดี๋ยว เข้าลงโทรศัพท์ไม่เย็น
ปล่อยเข้าไป เป็นอะไรลูก
ร้องไห้
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
เออไม่ต้องร้องดีกว่าหนูไม่ร้องดีกว่าเพราะว่าหนูเล่นตลกให้ดู
ใช่
ได้
แบบนี้นะลูก เขาถึงเรียกว่าดำดงลิมิเต็ด มนุษย์ทุกคน ไม่สามารถเลือกเกิดได้ พ่อรู้นะ ดำดงเป็นมนุษย์ ดำดงต้องอยากเกิดมาเป็นคนสวย อยากเกิดมาเป็นคนรวย แต่เรา ไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่สิ่งที่ดำดงมีอยู่ในตัวนั่นคือความดี คิดดี ดีทั้งจิตใต้สำนึกที่ดี นี่แหละคือตัวอย่างที่ดีสำหรับดำดง หนูรู้ไหมลูก ทุกทุกวันนี้ หนูผ่านทั้งอุปสรรคขวากหนาม ดำดงผ่านทั้งคำดูถูก คำเหยียดหยาม คำติฉินนินทา หนูผ่านทุกอย่างมาได้อย่างสง่างาม โดยที่ดำดงไม่เคยเอาทุกสิ่งทุกอย่างเก็บมาคิด และเอามาเป็นผลกระทบ ต่อการส่งความสุขให้กับทุกๆคน ทุกๆคนที่มาเจอดำดง จึงมีแต่รอยยิ้ม จึงมีแต่ความสุข เมื่อยามกลับไปบ้าน หนูรู้ไหมลูก บางคนยิ้มให้เรา แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าภายในใจเขา จะยิ้มให้เราเหมือนที่เขายิ้มไหม บางคนร้องไห้ แต่เราก็ไม่รู้ ว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่ ว่าเรื่องนั้นมันจริงหรือไม่ โลกมนุษย์บางทีมันก็โหดร้ายแบบนี้ แต่ขอให้หนูจงตระหนักเอาไว้นะลูก ภูเขาที่สูง ยังสูงไม่เท่าพลังใจที่ดำดงมีอยู่ในตัว หนูเปรียบเสมือนกามเทพตัวน้อย ส่งให้ทุกคนมารักพวกเรา เปลี่ยนจากคนแปลกหน้าให้กลายเป็นคนรู้จัก ให้กลายมาเป็นคนรักที่น่าชื่นตาและชื่นใจ วันนี้ลูก เดี๋ยวเที่ยงคืนก็จะวันเกิดหนูแล้ว เที่ยงคืนแล้วใช่ไหม ขอให้ดำดงมีความสุข
ครับ
ขอให้โลกทั้งโลกยิ้มให้กับดำดง ทุกย่างก้าวของหนูจงมีแต่ความสุข ไม่ว่าหนูจะบุกน้ำหรือว่าลุยไฟ จะมี เอฟ ซี ทั่วประเทศ คอยส่งสายตาและกำลังใจให้ดำดง และที่สำคัญ ทุกปัญหา จะมีบ้านบารมีช่วยปกป้องดำดงตลอด
เสียงปรบมือให้กำลังใจดำดงสักครั้งครับ